ซ้ายมือของท่านเองเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะเอาละค่ะณขณะนี้นะคะเราจะทำการบันทึกภาพนะคะไปพร้อมๆกันถ้าหากนะคะ ผู้บริหารนะคะสำหรับทุกหน่วยงานทั้ง3จังหวัดพร้อมแล้วแล้วก็เราจะขออนุญาตนับเขาดาวถอยหลังนะคะ3 2 1ค่ะค้างไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะคะค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะแต่ขณะนี้ทางด้านของช่างภาพนะคะแล้วก็ทางสื่อมวลชนของเราได้บันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะผู้บริหารนะคะทุกๆหน่วยงานทั้ง3จังหวัดของเราในครั้งนี้ด้วยขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะการลงนามในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะในการดำเนินการป้องกันเฝ้าระวังช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิผู้ถูกกระทำความรุนแรงในสังคมค่ะและพัฒนาช่องทางการสื่อสารเพื่อลดความรุนแรงในสังคมรวมไปถึงการดำเนินการฝึกอบรมบุคลากรในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์นะคะสิทธินะคะทางด้านของผู้ถูกกระทำความรุนแรงในสังคมของเราอีกด้วยนั่นเองค่ะภายในจังหวัดของตนเองโดยการดำเนินการนำร่องในครั้งนี้คือ3พื้นที่ได้แก่ทางด้านของจังหวัดขอนแก่นนะคะจังหวัดชุมพรและจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเพื่อให้เกิดการบูรณาการแล้วก็มีรูปแบบการขับเคลื่อนนะคะกลไกที่สำคัญในการป้องกันแก้ไขปัญหาทางสังคมอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในนามของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านพัชรีอารยกุลปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีในครั้งนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดผู้บริหารหน่วยงานต่างๆนะคะที่ร่วมลงนามในบันทึกความร่วมมือและแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ร่วมเป็นสักขีพยานนะคะในพิธีลงนามในบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการขับเคลื่อนกลไกป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสังคมในครั้งนี้นั่นเองค่ะความร่วมมือที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะเราก็ได้ถือได้ว่าเป็นการร่วมกันนะคะในการดำเนินการในการขับเคลื่อนกลไกป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสังคมในจังหวัด นำร่องทั้ง3จังหวัดในวันนี้ด้วยนั่นเองนะคะโดยที่เราได้ร่วมกันค่ะในการจัดทำนะคะกรอบข้อเสนอแนะแนวทางนะคะดำเนินการแล้วก็กลไกการขับเคลื่อนการป้องกันและรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสังคมอีกด้วยณขณะนี้ตามกลยุทธ์ของ 5P ค่ะซึ่งจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนั้นด้านของนโยบายด้านของการดำเนินคดีด้านของการคุ้มครองด้านการป้องกันและก็ด้านของความร่วมมืออีกด้วยค่ะซึ่งแน่นอนนะคะสำหรับงานในวันนี้พิธีลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการขับเคลื่อนกลไกป้องกันและแก้ไขความรุนแรงในสังคมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของเราก็เดินทางมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะในวันที่ 21 กันยายน 2564 สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะและหมดเวลาของดิฉันแล้วนะคะพบกันได้ใหม่